เราคาดหวังว่าความก้าวหน้าจะเป็นเส้นตรง วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างราบรื่น แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น ความก้าวหน้าขึ้นขึ้นลงลง บางวันดีมาก บางวันแย่มาก บางช่วงก้าวกระโดด บางช่วงถดถอย นี่คือธรรมชาติของการเรียนรู้ เมื่อเราคาดหวังเส้นตรง แต่ได้เส้นคดเคี้ยว เราจะผิดหวัง เราจะคิดว่าอะไรผิดปกติ ทำไมวันนี้ถึงแย่กว่าเมื่อวาน ทำไมสัปดาห์นี้ถึงทำได้ไม่ดีเท่าสัปดาห์ที่แล้ว แล้วเราก็ท้อ แล้วก็เลิก แต่ความจริงคือไม่มีอะไรผิดปกติ นี่คือวิธีที่ความก้าวหน้าทำงาน ดูกราฟหุ้น มันไม่เคยขึ้นตรงๆ มันขึ้นลงขึ้นลง แต่ในระยะยาวมันขึ้น ดูการเรียนรู้ วันหนึ่งเราเข้าใจ อีกวันเราสับสน แต่ในระยะยาวเราเก่งขึ้น ดูการออกกำลังกาย บางวันแข็งแรง บางวันอ่อนแรง แต่ในระยะยาวร่างกายดีขึ้น คนที่มี Growth Mindset เข้าใจเรื่องนี้ พวกเขาไม่ตื่นตระหนกเมื่อมีวันที่แย่ พวกเขารู้ว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ พวกเขามองภาพใหญ่ มองแนวโน้มในระยะยาว ไม่มองแค่วันเดียว สัปดาห์เดียว พวกเขาทำต่อไป แม้จะมีวันที่ถอยหลัง เพราะพวกเขารู้ว่าในระยะยาวพวกเขากำลังก้าวหน้า ดังนั้นอย่าประเมินความก้าวหน้าจากวันเดียว ถ้าวันนี้ทำได้ไม่ดี ไม่เป็นไร พรุ่งนี้อาจจะดีกว่า แต่ถ้าพรุ่งนี้ก็ไม่ดี ก็ยังไม่เป็นไร มองเดือน มองไตรมาส มองปี ถ้าในระยะยาวดีขึ้น นั่นแหละคือความก้าวหน้า อย่าปล่อยให้วันเดียวที่แย่ทำให้เราเลิก เพราะความก้าวหน้าไม่เคยเป็นเส้นตรง